เอา grain มันมาใช้ประโยชน์
ค่ะ
สูงสุด เราก็ห่อโรตี แล้วเวลาคนจะกินโรตีมันมี grain อยู่แล้ว ไม่ต้องฉีกด้วยซ้ำไป ก็เด็ดปุ๊บมันก็จะออกมาทีละทีละชั้นของมัน
อืม อืม
เนี่ยฮะคือแบบเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แบบ
อื ม คือเราสามารถเอามาทำอย่างอื่นได้อีกนอกไปจากห่อขนมใส่ไส้กับข้าวต้มมั่ดแบบนี้
ใช่ครับ ได้อีกเยอะครับ ใช ใช่
แสดงว่าตอนที่แชมป์เรียนเนี่ยแชมป์ต้องเป็นคนที่มีไอเดียเยอะแยะมากมายเลย
ฮะ ครับ
ส่วนหนึ่งมันมาจากการทำกิจกรรมด้วยไหมคะ
อืม ผมทำกิจกรรมเบื้องต้นนะฮะ แต่เวลาว่างจากการทำกิจกรรมเนี่ย ผมจะหาหาความรู้ใส่ตัวเอง
ด้วยการ
ด้วยการหนึ่งก็คืออาจจะไปห้องสมุด
อืม
ดูหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการดีไซน์และไม่เกี่ยว
ค่ะ
นะครับ อันที่สองคืออาจจะไปเที่ยวไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวเดินเล่น ไปเที่ยวสวนสาธารณะใช่ครับเพราะว่ามันทุกอย่างมันรอบตัวมันคือไอเดียทั้งนั้นเลยฮะ
หาไอเดีย อืม ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะมีไอเดียดีๆแบบนี้เนี่ยเขาควรที่จะสั่งสมหรือว่าลับสมองยังไงให้เขาสามารถที่จะออกแบบงานสร้างสรรค์ออกมาได้อยากรู้ว่าคนที่เขาทำงานสร้างสรรค์เนี่ยเขามีวิธีการสั่งสมไอเดียยังไง
ครับ ผมคิดว่าข้อที่หนึ่งน่าจะลองดูสิ่งที่มีอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะครับ มีอยู่แล้วในเรื่องของไอเดีย ไม่ว่าจะเป็น หนังสือ
อืม
การออกแบบหรือนักออกแบบ
ค่ะ
ต่างๆ ก็จะรู้ว่าโอเคแบบนี้ หรือจะแม้แต่อินเทอร์เน็ตก็ตาม เราก็จะรู้ว่าโอเคแบบ
อืม
ดีไซน์แบบนี้ มีอยู่นะ
ค่ะ
เวลาเราคิดเราจะได้ไม่ไปซ้ำเขาแล้วเราก็ดูกระบวนการคิดของเขาซิว่าวิธีการคิดความเป็นมาของเขามายังไง
อืม อืม
แล้วเราก็ค่อยมา apply ใช้กับเรานี่ครับ
อืมค่ะได้รางวัลมาเยอะแยะมากมายแชมป์ภูมิใจในรางวัลไหนมากที่สุดตั้งแต่ได้มา
ครับ ภูมิใจในรางวัลไหนมากที่สุดครับ
มันอาจจะแลกมาด้วยความยากลำบากหยาดเหงื่อน้ำตาความทุ่มเทเยอะที่สุด
ผมภูมิใจ thesis หรือวิทยานิพนธ์เนี่ยมากที่สุด
เพราะมันยากเนาะ
เพราะว่าไม่ใช่ครับ คือยากมัน
อ้าว
ผมว่าทุกอันมันน่าจะมีความยากในตัวเอง
เออ
แต่วิทยานิพนธ์เนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆที่ผมสามารถทำได้ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเนี่ยหันมามองอะไรที่มันเป็นมีความเป็นไทย ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอะไรไทยจ๋าๆลิเกอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อืม อืมอืม ค่ะ
เนี่ยครับเราเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมาก เพราะมันมีความเกี่ยวข้องอยู่กับความเป็นไทยเนี่ยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมเริ่มรู้จักแขกรับเชิญของเรามากขึ้นแล้วนะคะทั้งความสามารถทั้งแนวคิดแล้วก็พื้นฐานในการออกแบบของเขานะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าบริษัทที่เขาเพิ่งเปิดมาได้แค่สองปีแต่ทำไมถึงประสบความสำเร็จแบบนี้แนวคิดอะไรที่เขาซ่อนอยู่ในบริษัทนี้นะคะสักครู่มาติดตามกันค่ะ
ออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยว่ามันจะไปได้หรือเปล่า
อืม เอา
จะใช้ดีไซน์ เป็นจุดขาย
เป็นจุดขาย เงินทุนนี่ก็มีมากมายไหมคะตอนนั้นที่เปิดมันในหนึ่งบริษัทมันต้องมีหลายๆส่วนเข้าด้วยกันแชมป์คัดเลือกคนที่จะเข้ามาร่วมทีมแชมป์ยังไง
ใช่ฮะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Voice of the Day นะคะ เรายังอยู่กับนักออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เพิ่งจะไปคว้ารางวัลระดับโลกมานะคะ คุณแชมป์สมชนะกังวานจิต แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วย ลืมถามไปเมื่อกี้ว่าคุณแชมป์ไปรับรางวัลมาที่ไหนนะคะ
ครับ
ที่เป็นรางวัลระดับโลกเนี่ยค่ะ
เชียงไฮ้ World Expo
อ๋อ ต้องไปรับถึงที่นู่นเลย
ครับ ครับ
แล้วเราก็เป็นคนไทยคนเดียวที่ขึ้นไปบนเวทีนั้นที่รับรางวัลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีไทยแลนด์เลยครับไทยแลนด์คนเดียว
โอ้โห
We have a bronze award for Pandora European Food, a company Prompt Design from Thailand.
ณจุดนั้นคงรู้สึกภูมิใจมากเนอะ
ใช่ครับ
แล้วมีมีคนมาสอบถามเราไหมคะว่า เอ๊ะ เราเป็นใครมาจากไหนยังไง ทำไมไปคว้ารางวัลนี้ได้
มีสิงคโปร์มีสิงคโปร์มาถามว่าเอ่อเฮ้ยประเทศไทยอยู่ใกล้ๆกันนะฮะมาว่าโอ้ประเทศไทยเหรอเก่งเก่งเก่งอะไรครับเพราะสิงคโปร์เขาเป็นสาขา
เออ ค่ะ อืม
เป็น design agency จากสาขาของของโลกอะฮะเขามาเปิดที่สิงคโปร์เขามาถามว่าโอ้นี่โอ้ประเทศไทยพัฒนาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาพูดไป
ค่ะ อืม อืม เพราะว่าเราก็เป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
พูดถึงบริษัทแชมป์บ้างดีกว่า หลังจากที่สอบถามไปแล้วเมื่อสักครู่ที่คุณแชมป์บอกว่าเราเรียนแล้วแล้วเราก็เริ่มชอบ
ครับ ครับ
แต่ว่าหลังจากจบมาเนี่ย คุณแชมป์ไปทำงานอย่างอื่นก่อนที่จะมาเปิดบริษัทของตัวเองใช่ไหมคะทำงานเกี่ยวกับด้านไหนเอ่ย
ฮะ ครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับด้านที่ทำตัวเองถนัดเนี่ยแหละครับบรรจุภัณฑ์เนี่ยแหละครับ
บรรจุภัณฑ์นี่เลย แล้วทำไมมันถึงคลิกว่า เอ๊ะ เราไม่เอาดีกว่า เรามาเปิดบริษัทของเราเองดีกว่า
คือผมมี <coughs> วิธีคิดแบบนี้ฮะคือตอนแรกเนี่ยผมก็ไปทำงานเพื่อที่จะรู้ว่าประสบการณ์ในการทำงานจริงเนี่ย
อืม
มันแตกต่างจากที่เรียนยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊บริษัทที่ผมทำงานเนี่ย
อืม
มันมันมีมันมีระดับหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะไปได้
อืม
คือแบบที่ทำเนี่ยมันจะถูกลูกค้าเนี่ยปิดกั้นเพื่อออกตลาดจริง
อืม เพราะอะไรอะคะ คือมันเหมือนไอเดียเราเป็นไปไม่ได้จริงอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า ไม่ใช่ครับไอเดียมันเป็นไปได้แต่แต่วิธีการคิดของของนักการตลาดเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ทั้งทั้งอ่าผม
อ๋อ
ผมมีไอเดียประมาณนี้ก่อน
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ convince ลูกค้าหรือ convince ใครก็แล้วแต่เนี่ยว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจที่ว่าออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยว่ามันจะไปได้หรือเปล่า
ค่ะ เออไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเจ๊งไหมจะอะไรไหม
ไม่ได้คิดเลยครับ
เงินทุนนี่ก็มีมากมายไหมคะตอนนั้นที่เปิด
ได้มีนะครับใช้สมองอย่างเดียวเลยครับ
ไม่มี <laughs> คือเราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่าตอนที่เป็นบริษัททีนี้การฟอร์มทีมของแชมป์ล่ะคะ
แต่ ครับ ครับ
มันในหนึ่งบริษัทมันต้องมีหลายๆส่วนเข้าด้วยกัน
ใช่ฮะ
แชมป์คัดเลือกคนที่จะเข้ามาร่วมทีมแชมป์ยังไง เป็นคนเก่ง เป็นคนทะเยอทะยาน หรือว่าเป็นคนมีไอเดีย
ผมเลือกทั้งหมดเลยครับคือคนเก่งเนี่ยมันต้องมีอีกมุมหนึ่งที่คนเก่งแล้วต้องรับฟังได้
อืม
นะฮะเพราะว่าไม่ใช่เก่งแล้วก็มีอีโก้สูงรับฟังไม่ได้ผมก็เลือกคนเก่งแล้วรับฟังได้
อืม ค่ะ
มีบางคนที่อาจจะไม่ได้เก่งมาก
ค่ะ
แต่เขาขยัน ก็ได้อ่าแล้วก็มีคนที่เป็นธรรมดาครับธรรมดาแต่
อืม
มีไอเดียบ้างบางบางไอเดียอาจจะดีบางไอเดียจะอาจจะเฉยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ก็รวบรวมรวบรวมมาแล้วก็มาฟอร์มทีมเปิด
ซึ่งบริษัทนี้แชมป์รับผิดชอบอะไรบ้างหน้าที่ที่ทำหลัก
ก็คือผมเป็นคนดูแลเรื่องดีไซน์คือบริษัทของผมเนี่ยชื่อพร้อมดีไซน์
ๆค่ะ
นะครับพร้อมก็อาจจะมีกิมมิคที่มันแปลว่าพร้อมอ่ามันแบบมันเป็นคำพ้องเสียงระหว่างไทยกับอังกฤษอะไรครับ
พร้อมอ่า ค่ะ
พอเปิดปุ๊บ ก็ใช้ทีม ของผมที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ในการทำงานก็จะมีลูกค้ามาให้ทำงาน แต่ทางบริษัทผมเนี่ยผมก็ใช้จะจะใช้อันนี้สำคัญนะจะใช้ดีไซน์ เป็นจุดขายแล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดที่สุด
เป็นจุดขาย อันนี้คือจุดหลักเด่นๆหลักๆของสองอย่างของสองของบริษัทของแชมป์คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือใช้ต้นทุนให้ต่ำที่สุดกับดีไซน์ที่แปลกแหวกตลาดแต่ใช้ได้จริงด้วยใช่ไหมคะทีนี้ต้องถามก่อนว่าพอเรามาเปิดบริษัทของเราเองเนี่ยมันมุมกลับกันแล้วเดิมเนี่ยเราเป็นลูกจ้างเขาเป็นหนึ่งในนักออกแบบที่อาจจะถูกนักการตลาดตีกรอบไอเดียไปบ้างพอเรามาทำเองแล้วเนี่ยปัญหานี้มันเกิดขึ้นในบริษัทเราบ้างไหมเช่นว่าไอเดียที่จะออกแบบนักการตลาดในบริษัทเราค้านไหมและเราทำยังไงคะ
ใช่ครับ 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 ฮะ ครับ ใช่ครับ ครับ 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 อืมเอ่อ มีค้านบ้างครับแต่เราต้องใช้เหตุผลแล้วก็ให้เขามีเหตุผลในสิ่งที่เขา
อืม ถึงแม้เราจะเป็นเจ้าของบริษัทไม่เกี่ยวข้องกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับให้เขามีเหตุผล ในมุมของเขาแล้วเราก็เอามาประนีประนอมกันว่า
<laughs> ค่ะ อืม
ทางที่จะไปได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้วิธีการที่จะทำตลาดมียังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คอม p r o m i s e กันประนีประนอมกันเพื่อที่จะ
อืม
ทำสินค้าของเขาเองนะฮะให้ดี
ค่ะ อืม
บางทีเขาอาจจะต้องเชื่อเราในมุมเรานิดหนึ่งว่าเออเราถนัด
อืม
อ่าแต่เราต้องเชื่อในมุมเขาบางบางมุม
ในแง่การตลาดบ้างอย่างนี้คุณแชมป์มองผลิตภัณฑ์ต่างๆเวลาเราจะออกแบบเนี่ยสมัยที่เราทำงานแล้วเราบอกว่าเราโดนปิดกั้นไอเดียมีอันไหนไหมคะที่เราเอาไอเดียตอนนั้นอะมาใช้แล้วปรากฏว่ามัน
ใช่ครับ ครับ
work จริงๆอย่างที่เราคิดยกตัวอย่างได้
อ่าไม่ไม่มีเลยครับผมคิดใหม่ตลอดใช่ครับคิดใหม่ตลอดฮะ
อ๋อทำใหม่ตลอด ซึ่งไอเดียเราส่วนใหญ่ก็จะ work ออกมาก็จะ work
ก็เรียกได้ว่า จะ work มันก็ดูจะ หลงตัวเองอ่านิดนึงเรียกว่า
ดูจะอวยตัวเองไปหน่อย <laughs> เอาเป็นว่าก็พอได้
พอได้ดีกว่าครับพอได้
แล้วเมื่อกี้ที่แชมป์บอกว่ามันจะสามารถทำให้ใช้ต้นทุนการตลาดได้ต่ำสุดเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกันยังไงคะกับการออกแบบบรรจุภัณฑ์
ครับ มีเคสหนึ่งน่าสนใจครับ
เห็นบอกว่าเป็นอันนี้ใช่ไหมคะอืมเป็นขนมอันนี้นะคะ
อ่าเป็นอันเนี้ยครับ ครับ
ค่ะ
ขนมอันนี้เป็นขนมในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีขนมแบบนี้เขาเรียกเขาเรียกขนมเซนเบ้เซนเบ้มันคือ
ค่ะอ๋ออ่าอ่าอ่า
มันคือขนมที่ทำมาจากข้าวเหนียวอ่าแล้ว
ค่ะเป็นแผ่นแผ่น
ใช่ครับ
อืม
เมื่อก่อนมันจะชื่อฟรองเต้
ค่ะ
ขายไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ออกตลาดแล้วก็ขายไม่ได้เลย เครื่องจักรก็โดนทิ้งไว้
อืม
สูญเสียค่าใช้จ่ายทางเรื่องทางด้านเวลาเพราะ
ขายไม่ได้เพราะอะไรคะ
ขายไม่ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนั้นตอนนั้น
แต่ขายไม่ได้เออ
ใช่ครับ ผมก็เลยกลับมามองว่าเนี่ย คนกินช็อกโกแลตเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรเขาต้องการอะไร
ค่ะ
เลยแนะนำให้